ติดตัวไปครับเพื่อ มีโอกาสต่อไปถ้าเกิดว่าเขา เล่นได้เก่งก็เขาก็มีโอกาสที่จะต่อยอดไปได้สูงกว่านี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมนำท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมโครงการวอลเลย์บอล นะครับ ของเรียนบ้าน Khonhat นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับผู้ที่นำความสำเร็จมาให้ กับโรงเรียนบ้าน Khonhat มากมาย รางวัลมากมายที่เราผ่านมาเมื่อกี้ที่เราได้ถ่ายรางวัลนะครับเหรียญถ้วยมากมายในห้องนี้นะครับ ก็อยากจะทราบที่มาที่ไปของความเป็นมาของวอลเลย์บอล โรงเรียนบ้าน Khonhat ครับขอเชิญ คุณครูช่วยแนะนำแล้วก็เล่าประวัติหน่อยครับ
สวัสดีครับ ก็สมยศพงษาปาน เป็นผู้รับผิดชอบโครงการกีฬาเพื่ออนาคตก็คือกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนบ้าน Khonhat เราได้ริเริ่มโครงการกีฬาเพื่ออนาคต มาตั้งแต่ปี 2538 เป้าหมายก็คือสร้างโอกาสให้กับ เยาวชนในชนบท ได้มีโอกาสใช้ ทักษะกีฬาวอลเลย์บอล ไปสู่ความเป็นเลิศ เป็นเส้นทางไปสู่การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และ พัฒนาตัวเอง ขีดความสามารถตัวเองไปสู่ผู้เล่นระดับทีมชาติ ซึ่งการดำเนินการของกิจกรรมกีฬาวอลเลย์บอลโรงเรียนบ้าน Khonhat นี้ ประสบความสำเร็จค่อนข้างจะสูง ในระดับรุ่นเดียวกันก็คือรุ่น 12 ปี เราประสบความสำเร็จ สามารถ คว้าแชมป์ในระดับประเทศ ได้ถึง 10 ครั้ง ได้ครองถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระเทพ นะพระราชสุดา แล้วก็ได้ครอบครองถ้วยเป็นกรรมสิทธิ์เป็นของโรงเรียน ความสำเร็จที่เกิดขึ้น มันมาจากหลายภาคส่วน ที่ให้การสนับสนุน เพราะลำพังโรงเรียน เพียงอย่างเดียวเราไม่มีงบประมาณเพียงพอเพราะเราได้ก็รับการสนับสนุนเป็นหลักจากชุมชน องค์กรท้องถิ่น และก็จังหวัด ทำให้กิจกรรมของเราเดิน หน้าต่อไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้ เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน จะได้ตามแบบอย่างรุ่นพี่ ซึ่งสามารถสร้าง ขีดความสามารถตัวเองก้าวขึ้นไปสู่ระดับชาติอย่างเช่นปิยนุช แป้น้อย อัจฉรพรคงยศ และก็อีกหลายคน นะทั้งยุวชนและก็เยาวชนที่สามารถเข้าไปรับใช้ชาติ ซึ่งเราถือว่าเป็นความสำเร็จขั้นสูงสุดของ เด็กชนบท ที่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่การรับใช้ชาติได้ และก็เป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนอื่นๆในด้านการปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องเป็นประโยชน์แก่สังคม
ก็ได้แรงสนับสนุนจากหน่วยงานใดๆบ้างครับที่ว่าเราทำ สร้างแห่ง
ก็เดิมแรงสนับสนุนหลักก็คืออบต.ขอนหาด
ตลอด ครับ
จะให้งบประมาณสนับสนุน แล้วก็ หมู่บ้าน จะใช้กองทุนของเงินปีใหม่ มาบริจาค และก็ส่วนหนึ่งก็เป็น โรงเรียนได้มีกองทุนส่วนตัว สำหรับกิจการ กีฬาวอลเลย์บอลโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นกองทุนที่ ชุมชน ร่วมกันบริจาค ให้เป็นกองทุนเพื่อจะได้ ไป นำไปใช้จ่ายเวลาแข่งขันรายการต่างๆ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความร่วมมือหลายฝ่ายนะครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้น มันต้องมาจากหลายฝ่าย โรงเรียนเป็นหลักชุมชน และก็องค์กร ท้องถิ่น มีส่วนในการสนับสนุน
แล้วก็ผลักดันนะ ผู้ปกครองมีส่วน
ผู้ปกครองก็คือชุมชน
นะ ก็เป้าหมายอนาคตคิดว่าอาจารย์จะสร้างเด็กต่อไปนะครับ ว่า
ก็คงทำต่อไป
ตอนนี้มีผู้ที่
จนกว่าจะทำไม่รอด
มองเป้าหมายไว้ไหมว่ามีใครจะมาสานต่อจาก
เป้าหมายต่อไปก็คงต้องอาศัยลูกศิษย์
นะครับ
ที่เป็นนักวอลเลย์บอล แล้วก็ตอนนี้รับราชการเป็นครู อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรอคำสั่งย้ายกลับมา ก็ได้รับมือต่อแล้วก็จะช่วยเหลือด้วย
เราอยากทราบวิธีการสอนของอาจารย์หรือว่าเป็นการสอนที่จะว่าเป็นที่เราไปทั่วไปเนี่ยไปดูการซ้อมทั่วไปมันก็ไม่เหมือนแบบนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างกับเด็กที่เราซ้อมแบบนี้ซ้อมแบบซ้อมหนักเหมือนเล่นจริงซ้อมจริงมีความรู้สึกเด็กมี feedback กลับเรากลับมายังไงบ้าง
เด็กความรู้สึกกับเด็ก ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรา ต้องพยายามให้ถึงที่สุดให้เขาทำให้เขามีทักษะเกิดขึ้น
เพราะว่าการซ้อมแต่ละครั้งก็เหมือนลงแข่งจริงเพราะว่าเห็นอาจารย์จะเคี่ยวเข็ญหรือว่าจุดด้อยในการเล่นยังไง
คืออย่างนี้เด็ก ระดับ 12 ปีเนี่ยเป็นเด็กที่มันไม่มีพื้นฐาน ทีนี้เราต้องสร้างพื้นฐานให้เขาให้ถูกต้อง เพื่อ เขาจะได้ต่อยอดตัวเองเวลาก้าวขึ้นมาสู่เล่นในระดับที่สูงขึ้นเพราะ การฝึกซ้อมของเราที่นี่ของบ้านขอนหาดเนี่ยมันจะเข้มข้น เข้มงวดเอาจริงเอาจัง เพื่อปลูกฝังให้เขาเกิดความอดทนในการฝึก
ก็ดูแต่ละคนเนี่ยก็ บางครั้งก็โดนทำโทษหลายๆรูปแบบแต่ทุกคนก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรทุกคนก็มุ่งมั่น คือคงจะเห็นแบบอย่างรุ่นพี่เป็นตัวอย่างนะครับ
ใช่ รุ่นพี่ก็จะโดนหนักกว่านี้
ใช่ใช่พอสัมภาษณ์เด็กเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์เด็กก็มีความฝันนะมีความฝันอยากจะเป็นเหมือนรุ่นพี่ อยากให้ไปสู่เป้าหมายนะครับอยากนำความสำเร็จมาให้ ก็ขอบคุณอาจารย์มีอะไรจะฝาก กับท่านผู้ชมนะครับที่ชม การฝึกวอลเลย์บอลของที่นี่เผื่อว่าที่อื่นได้ชม การฝึกซ้อมเนี่ยจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ให้ประสบความสำเร็จเหมือนที่นี่ครับ
ก็เรา ก็ฝากว่า เยาวชนนะเดี๋ยวนี้ เขาออกนอกลู่นอกทางเยอะในเรื่องของยาเสพติด ผลกิจกรรมทางด้านกีฬา มันมีส่วนช่วยเหลือเยอะแยะ ที่จะทำให้เขา ไม่ได้ไปมั่วสุมกับสิ่งเลวร้ายเหล่านั้น เพราะว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่ฝึกซ้อมกีฬาอยู่ตลอดจะหาเวลาว่าง ไปทำเรื่องที่ไร้สาระไม่ได้ อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเหลือสังคม ในทางอ้อม ผมฝากว่าเยาวชนคือสิ่งที่เราจะต้องสร้างแต่ถ้าเราสร้างเขาไม่ถูกทาง เขาก็ไม่มีอนาคต แต่ถ้าเราสร้างเขาถูกทาง เขาก็มีอนาคตดีๆ
อยากจะฝากอะไรสำหรับโรงเรียนต่างๆที่อยากจะประสบความสำเร็จอย่างอาจารย์เนี่ยคือเห็นแล้วบางทีก็ส่งเข้าแข่งขันหลายครั้งก็ตกรอบบ้างอะไรบ้างไม่ประสบความสำเร็จเขามีเคล็ดลับยังไง ฝึกแบบเข้มข้นหรือว่าแบบยังไงฮะ
ทุกโรงเรียนทุกทีมมีสิทธิ์ที่จะฝึกได้เหมือนกันแต่ว่าเราทุ่มเทให้เขามากน้อยแค่ไหน มันอยู่ที่การทุ่มเท ความจริงจัง ที่จะสร้างเขา แต่ส่วนใหญ่ ก็มีน้อย ส่วนมาก ทำ เฉพาะฤดูกาล หมดฤดูกาลแข่งขันก็จบ แต่ของเราที่นี่ซ้อมตลอดปี
ซ้อมตลอดปีนะครับ ก็ถูกซ้อมเหมือนเล่นจริงแล้วก็
ใช่
เวลาเล่นจริงเด็กก็ไม่มีความกลัวเกมสนาม
เขาก็พัฒนาอยู่ในเกมการฝึก
มีการฝึกเด็กเล็กที่มาร่วมกับน้องที่อยู่เด็กใหญ่นี่มี
ที่นี่เริ่มมาตั้งแต่อนุบาล
ครับ
ไม่จำกัดเพราะเราก็ฝึกเขาในทักษะที่ควรจะฝึก
ให้เด็กเล็กๆที่มาร่วมกันเพื่อให้เขามีความกล้าเด็กเล็กๆผู้ชายครับ
ใช่
จะมีความคิดจะให้เขาร่วมให้ชินสนามใช่ไหม
ใช่คือให้เขาคุ้นเคย กับลูกบอล
ให้
เขาให้เขาเล่นในตามภาษาเขาแล้วเราก็จับฝึกทักษะทีหลัง พอเขามีการพัฒนาทางด้านร่างกายมากขึ้น
ก็อนาคตความหวังอาจารย์คิดว่าต่อไป
อนาคตก็ทำไปเรื่อยๆก็เพื่อสร้างอนาคตให้กับเยาวชนไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำไม่รอด จนกว่าจะมี ไม้ผลัด
ครับก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับเพื่อหลายๆโรงเรียนจะมาเยี่ยม มีหลายสถาบันไหมครับที่มาเยี่ยม
ก็มีบ่อย
การฝึกซ้อม
ก็มี มาขอฝึกซ้อมมาขอ
เล็ก
แลกเปลี่ยนวิชามาขอความรู้เราก็ไม่ได้ ปิดบังอะไรแนะนำไปตามโอกาสที่พอจะแนะนำได้เพราะมันต้องใช้เวลา ระยะเวลาสั้นๆมันก็ไม่สามารถจะฝึก ให้มันพัฒนาได้ เหมือนกับเราที่เราฝึกเด็กอยู่ทุกวัน
บางโรงเรียนก็มาช่วยให้สอนไหม บางโรงเรียน
ก็ให้สอนให้แนะนำให้ชี้แนะทักษะว่าเสิร์ฟยังไงตบบอลยังไงวิธีรับบอลรับยังไงแล้วก็บอกเขาหมด ไม่ปกปิด เพราะมันถือว่าเป็นการเผยแพร่เป็นวิทยาทาน
ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อาจารย์ได้ ให้ความรู้และก็แนวทางสำหรับผู้ที่อยากประสบความสำเร็จอย่างโรงเรียนบ้าน Khonhat นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ